เขาบอกให้มาเก็บตังค์แล้วเขากลับแล้วเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาไอ้มวยนี่ ล็อกกูแล้วแล้ว ไหนวะ
นี่แหละถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เออ
ไหนอะซานิดฟูด
และดีๆตะ
อ๋อนี่อะ มาภูเก็ตต้องมาร้านนี้ซานิดฟูด มีต่างอาหารอินเดียอาหารไทยเห็นวะอาหารยุโรปก็มี ข้าไปสั่งข้างในวะ
โอ้น่ากินเพ่
โอ้ยร้านบายจัง ขอบคุณค่ะ ใคร อยู่มาในมวยเลย
อืม
ไอ้มวยไม่อะ ขอโทษนะคะ เอาว่าแล้ว
เอาปลาข้อ
มวย เดี๋ยว ไปตั้งแต่ลั่งปลาจำได้มาถึงภูเก็ตนู่นนะมึงนะ
ตนก็มาถึงภูเก็ตนู่นนะ
มาเที่ยวเลยถึงมาแวะกินข้าวร้านนี้ได้ข้าวอร่อยมันสั่งแล้วนู้น โอ้สั่งขาลุย
ขันร้อยแล้วปลาข้อร้านนี้
โอ้ย
จึงเนี่ยจะสั่งอะไรสั่งเร็ว
ไม่ได้สั่งทีเลยพอมาถึงเนี่ยถึงเห็นมึงก่อน ไม่รู้อะไรอย่างมั่งร้านเขา
ตนสั่งตะกอนอยากกินอะไร
ไอ้นี่เขาเรียกอะไรนี่ลูกมวยนี่
ไอเนี่ยทะเลทั้ง
ตะลีตั้ง ร้อยไม้วะ
นั่นละแต่เล่นในเมนูอันถึงจะสั่ง
ปลาก็ชิมแหลกก่อนตะกี้ได้ไหมอ่ะ ปลา
ชิม
ถ้าร้อยปลาได้สั่งเลยลูกมวย โอ้ชิมแล่นะลองชิมแล่ โอ้นกกุ้งตัวใหญ่ๆกันนู่นนะ ชิมน้ำได้ก่อน โอ้ย
ได้ไหม
ร้อยนะ เดี๋ยวลองเล็บมึกนะมวยนะว่าผ่อนปื้อมั้ง
กินมึกเลยอ่ะ
เริ่มต้องชิมเนื้อมันกันเลยเดี๋ยวรายการตั้งก่อน เราได้ตั้งกันเลยมวย
ได้ไหม
ร้อยนะ
อืม
นัวๆได้นั่น
ไอ้นั่นไก่พัดมันมะม่วง
เดี๋ยวชิมเลยกันนะ ไปตั้งกันเลยเดี๋ยว
ชิมแล้ว
เดี๋ยวได้รู้เลยมวยตัวเดียวพอ ไม่ร้อยเราจะได้ไม่ต้องสั่ง ถ้าร้อยเราก็ตั้งเลยเลยลูก
เปลือ
ร้อยนัด
ได้ไหมสั่งอ่ะ
เดี๋ยวเลยปลาไม่รู้ตั้งเลยดีเลยแต่ว่าต้องอย่างนี้ปลาตั้งเลยปลาชิมเร็วก็ นู่นอะไรนี่
แอนตำปลา
มึงกินแล้วไหม
มาที
อีตั้งมาร้อยไม้กับมึงไม่กินที่เดี๋ยวปลาชิมเองก็ได้ลูก
ได้ไหม
แซ่บร้อยจริง เดี๋ยวนี้อะไรละมวยนี่
ไก่มาลายบัวตี้
ไม่เคยได้ยิน
ไม่ใช่ของไทยอันนี้อาหารอินเดียโร
อ๋ออาหารอินเดีย
เออ
กินอาหารอินเดียเป็นกันโน่นนะมึงนะ
ชิมแล้ว
ปลาลอง ลองชิมเลยได้ร่างกันไหมเขากินมันเบื่อ
กินเคี้ยวเคี้ยวถึงคืนนั่นแหละ
เคี้ยวถึงคืนนะ อร่อยนะ
ต้นกินเป็นกันนู่นนะอาหารอินเดีย
เนี่ยเพิ่งเคยกินกัน ร่อยมาก
วันนี้ว่าปะโค
เป็นเบื้อ
ต้นไม่ต้องสั่งแล้วต้นกินกับม้วยนี่แหละแต่ว่าห้านคนละครึ่ง
เอานี่ปลาไม่ต้องตั้งเลย
เออเห็นกินทุกอย่างแล้วม้วยสั่งมา
ได้อะ
เออกินทุกอย่างแล้ว
ได้เมียน ห้านคนละครึ่งใช่ไหม
เออ
เออ
ร้อยนัดทุกคนวันนี้มากินอาหารร้านซานิดฟู้ดที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตร้านนี้เป็นร้านอาหารที่ผสมผสานระหว่างอาหารอินเดียเหนือและปากีสถานเข้าด้วยกันแต่ที่ร้านจะมีทั้งอาหารอินเดียอาหารยุโรปอาหารไทยอาหารอีสานก็มีนะทุกคนแม่ครัวคนทำก็เป็นคนอีสานเลยรสชาติคือต้นตำรับอีสานแท้ๆรับรองว่าแซ่บได้แรงออกเมนูแนะนำที่นี่คือลาบเป็ดตำเล่าทะเลข้าวหมกแกะไก่ทันโดริแล้วก็มัตเตอร์คลายนอกจากอาหารที่บอกมาทั้งหมดแล้วที่นี้ยังมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นที่อร่อยมากๆทุกคนลูกค้าหลายคนที่มาทาน confirm ว่าอร่อยจริงส่วนใครที่พาเด็กๆมาระหว่างรออาหารมีสนามเล่นรถบังคับอยู่หลังร้านให้เด็กๆได้เล่นพลางๆแล้วก็ยังมีดนตรีสดให้ฟังเพลินๆกันนะทุกคนใครมาเที่ยวภูเก็ตอย่าลืมมาแวะที่ร้านซานิดฟู้ดอำเภอถลางนะทุกคนซานิดฟู้ด
โอ้ย
อิ่มแล้ววะ
มวยไปเข้าห้องน้ำก่อนนะป้าข้อกันนั้น
เข้าห้องน้ำเหรอ ได้
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวปลากินผังกลาง
พี่คะ เดี๋ยวโต๊ะของหมวยนั้นเก็บที่ป้าคนนั้นนะคะ
ได้ค่ะ
กลับก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ทั้งหมด 1,560 บาทค่ะ
อะไรนะคะ
1,560 บาทค่ะ
1,560
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะพอดีว่าน้องเขาไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวมาค่ะ
อ๋อพอดีน้องเขาเดินออกจากร้านไปแล้วนะคะ
น้องคนที่นั่งตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะเขาบอกให้มาเก็บตังค์กับป้า
อ๋อเขาบอกให้มาเก็บตังค์
ค่ะ
แล้วเขากลับแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอาไอ้มุ้ยนี่ ลอกกูแล้วแล้ว ตั้งหมดเท่าไหร่นะคะ
1,560 บาทค่ะ
1,560โอนได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะสแกนได้
เปรตจริงไอ้มุ้ยนี่ เดี๋ยวสแกนนะ ที่เหลือนี่เอาใส่ห่อได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
กับข้าวอร่อยมากแต่ว่า
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวเอาไปกินที่บ้านต่อ
ได้ค่ะ
1,560ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ เปรตจริงไอ้มุ้ยงั้น